สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ realme c25 นะคะ ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ ลูกค้าทำโดนน้ำมา แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป ตัวนี้หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างมากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสให้ดู
ไม่ค่อยมีตังค์ไงหนูเป็นลูกจ้างเขาเดือนหนึ่งเดือนละ600ก็อยู่ในซอยนั่นแหละ ซอยเก่าที่อยู่อะแล้วทีเนี้ยก็เลี้ยงน้อง ทีนี้ก็ย่าข้าวโพดอ่ะ ยังตอนนี้น้องอยู่
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
เลี้ยงน้อง เห็นแล้วก็อยากกินนานๆเลยไปกินที ชอบน้ำจิ้มเด็ดๆไง
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวมาเช็คสัมผัสอีกรอบ หน้าจอสัมผัสได้นะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ